มหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดที่ตลาด สามศูนย์สี่ พลาซ่า จังหวัดปราจีนบุรี แน่นอนว่าลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของเราขยันจัดงานให้คุณดูกันฟรีๆ คราวนี้ขนความสนุกมาให้กันตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับมหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาด เรานัดพบกันที่ตลาด สามศูนย์สี่ พลาซ่า จังหวัดปราจีนบุรี ด้วยทัพศิลปินที่สนุกกันแบบไม่ยั้ง ทั้งเต้วัชสันต์ เอนภศร หนิงหนิงคำพนาง เบนปรีชา แอมชนทิชา เวียงนฤมล และโชว์เล่นสดเต็มวง สนุกสนานเต็มที่กับพี่เสดิร์ดทำให้ เอฟ ซี ของทั้งลูกทุ่งเน็ตเวิร์กและศิลปิน หยุดความสุขไม่ได้จริงๆ
เซ็งลีฮอนะอาซออามา เงินทองไหลมาดนะอาปาอากงและสุขภาพดีดีไม่มีลืมไม่มีลงฐานะมั่นคงร่ำรวยร่ำรวย
ต้องเจ็บกับคำว่ารอ ที่ได้แต่ร้องขอความรักต่อจากมือของใคร
ผู้บ่าวละเมืองมุกดาหารมาอ่อนพมันละตัวละสาวละปะละบุงสารมาสมละแห้งละนองดันดุงผิดหอเดละผู้เคยเดินมือจูงหมดแล้วกับความหมายมุ่ง
ก็มันบ่ทันเศร้าหา เจ้าก็อย่าใจร้ายหลาย ตอบฉันอ้ายแน่ก็ได้ พอให้ใจอ้ายรู้สึก
น้องเอิ้นว่าคบแต่อายนั้นเอิ้นว่าคุยสันบอสันบอ น้องเอิ้นว่าคบ
สิเล่นกับไฟสิเผาสิไหม้สิลวกสิลนหากก็ยังมาสิขอมุนคันบ่รู้ตนก็แล้วแต่อาย
ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนามวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากพวงแก้มเอาเข้ากันทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอยจูบทั้งแสบทั้งมันก้อยซอยหอย
ส่วนพ่อค้าแม่ค้าในตลาด เรามีค่าแผงฟรีให้กับพ่อค้าแม่ค้า รวมถึงเกมสนุกๆ จากพี่ๆดีเจของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กดีเจแบงค์ดีเจหน่องดีเจเต้ดีเจเอดีเจนางฟ้าและดีเจแอนนี่แจกจัดเต็มและสนุกเต็มที่ กิจกรรมมหกรรมลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเปิดตลาดขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนให้เราสร้างความสนุกสร้างความประทับใจให้กับผู้ฟัง และแฟนๆของลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั่วประเทศซาร่าตัวยามาลิงคลอดสหรัฐอเมริกา ปวดหัวเป็นไข้ซาร่าทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ทิฟฟี่มาสด้า บี ที ห้าสิบ ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน เส้นหมี่อบแห้งไวๆยอดขายอันดับหนึ่งของไทย เส้นหมี่อบแห้งไวๆเหนียวนุ่มไม่ขาดตอน ยาน้ำมันผสมเสลดพังพรตราแม่กุหลาบ เมื่อมีอาการแมลงกัดต่อย นึกถึงยาน้ำมันผสมเสลดพังพรตราแม่กุหลาบ กลิ่นหอมเย็น ชื่นใจ กาแฟโกลโบริ หอมเข้มเต็มรสกาแฟแท้ กาแฟโกลโบริ สดชื่นไปกับคุณ ฟาร์มอโกร มองไกลใส่ใจคุณภาพ และตลาด สามศูนย์สี่ พลาซ่าปราจีนบุรี คราวหน้าเราจะไปเจอกันที่ไหนอย่างไร ติดตามข่าวสารและความบันเทิงกันได้ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกแพลตฟอร์ม Facebook TikTok และ YouTube ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กแล้วเจอกัน
เสียงปรบมือหาลูกทุ่งเน็ตเวิร์กอีกสักที